An enemy has been a tower.
You got my body jerking. You got my body
You have defeated an enemy.
You got my body jerking. With the way your hips are swerving. You got my body jerking. You got my body jerking. You got my, you got my all night long.
Onslaught.
มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ก็
Guess what I got for you?
โหมดนี้ โหมดใหม่นะครับ โหมดอะไรวะ Transforming battle นะครับ โหมด แปลงร่างเป็น Dark Slayer นะ
Behind every big change,
ก็พอเล่นมาคร่าวๆแล้ว
the Shadow Hand is usually there.
ก็ มันสามารถแบบ เลือกตัวซ้ำกันได้นะ แปลงเป็น Dark หรือว่ามังกรเล็กก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มาเล่น โทนในตำแหน่ง jungle นะครับ ก็ รับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Subscribe นะ ครับกดแชร์กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ ก็ฟาร์มไปครับในทีนี้ โอ้โห สวยงามเพื่อน หมดเกินหน้าเกินตาไปละมั้ง มา ก็ patch นี้นะครับ patch ล่าสุดเลย ก็ ตัวโทนนี่ครับ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
โหดเหมือนเดิม ไม่เคยที่จะแบบ drop ลงบ้าง ตัวนี้ยังโดนแบนอยู่เรื่อยๆเลย เดี๋ยว เฮ้ย พวกเองจะมาป่วนป่าข้าแล้วอุ้ย เอา เอ้ย นั่นไง เอ้ย ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อน ลุย โอ้ ไม่ตายว่ะ กระสุนหมดนะทีนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า มันต้องใช้รูนไหมสำหรับโหมดนี้
So far, exactly as I predicted.
พลังแผงนี่ไม่มีแน่นอน <laughs> ก็ฟาร์มไปนะครับ สำหรับผมนี่กระสุนนี่
All right.
3สีอย่างเดียว
An ally has been defeated.
<laughs> 3สีในตำนาน แต่เขาว่านะมานี่เพื่อนอุ้ยเอ้ยเอาโอ้โหบ้าเอ้ย
You have been defeated.
เพื่อนเราหนีเฉยเลยเอาแปลงร่างแล้วนาทีนี้
An enemy has been defeated.
เอา ข้างบนนี่หว่า เอาเพื่อน เอาจะปักออกไปทำไม เอาตายแล้วมั้งนั่นน่ะ
I'm not going down the same.
An ally has been defeated.
นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ขาป้อมครับนาทีนี้เดี๋ยว ไอ้นี่มันจะตายว่ะ ไอ้ใครวะไอ้แวนหรือเปล่าใช่ มองจาก minimap เอานะครับคือ <laughs> มองจาก map ใหญ่นี่ไม่รู้ใครเป็นใคร
So far, exactly as I predicted.
มา ขอลองกระสุนสีนี้สักหน่อยอุ้ยไม่เป็นไรเลยเดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ย
Defeated an enemy.
มา เฮ้ย ก็
An ally has been defeated.
ม่วงฟ้าฟ้าเอ้ยม่วงม่วงฟ้าละเฮ้ยไม่ตายว่ะนาทีนี้ มา เรา สามารถแปลงร่างเนี่ยนะครับนาทีนี้ อุ้ยมาเอาเลยแล้วกัน อุ้ยโอ้ยบาย
Have defeated an enemy.
มาจะไฟเลยเพื่อนอุ้ย นี่มันดาร์กนะเว้ยอุ้ย เด้งไปทีหนึ่งนาทีนี้ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยตายดิอุ้ยโอ้โห
Ultimate.
นานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย นี่ครับมันโดดได้ด้วยนะแต่ ลงมั่วไปงั้นแหละ <laughs> ก็ กลับไปฟังต่อนะเนี่ยเป็นไงอุ้ยดาร์กฟาร์มคีปนะบอกเลย <laughs> ก็ ม่วงม่วงม่วงฟ้านะครับรู้สึกจะดีมากเลย แต่ก็เฮ้ยอะไรวะ บัฟแดงเป็นตัวเล็ก <laughs> กี้ มา ตายไปดิ ยังไงเป็นดาร์กก็ตายได้เหมือนกันนะเพื่อน บอกเลยเรา late game นี่ทั้งแปลงร่างเป็นดาร์กได้นี่ตายยากมั่งนะผมบอกเลย ก็เป็นโทนด้วยนะครับ late game นี่ยังโหดบอกเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่รู้แหละนาทีนี้มั่วครับกระสุน <laughs> ก็ ลองปรับเปลี่ยนใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ กระสุนของ ไอ้ carry โทนเนี่ย
Has been defeated.
ก็ แต่สำหรับผมนี่คิดออกกับ3สีอย่างเดียว <laughs> มันง่ายเลยนะครับครบทั้งหมดเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอยากจะวัดหรือไงเพื่อน เดี๋ยว มาอุ้ยโอ้โหโดน4ตัวมานาทีนี้ตายไปนาทีนี้เอ้ย ตัวเล็กไปไหนตัวเล็กมาเกินกล้าเองเหรออย่ามาทำ ซ่านะเว้ย เนี่ยตายไปนาทีนี้ มาไอ้นี่อีกตัวหนึ่งอุ้ยฟันไปถึงแขนสั้น ดีนะยังมุดดินได้บ้าเอ้ยเอาเอ้ย โดดแม่งดีกว่า <laughs> มากลับก่อนนาทีนี้
Has destroyed a
อุ้ยมา เนี่ยอุ้ย ตีคีบแม่งไอเวน มาดักไปรีเลียดก่อน <laughs> ดักกลับบ้านนะนาทีนี้
Has been defeated.
โอ้โห ดูความน่าเกรงขามของมัน ก็ เอา ไอ้บ้าเอ้ย
Has destroyed a tower.
กลายเป็น กลับมาแปลงร่างเป็นปกติซะงั้น
Ally has been defeated.
เฮ้ยพวกเอ็งไม่ดูป้อมล่างกันเลยหรือไงวะ
Your tower has been destroyed.
ก็ นั่นไง มาได้อยู่นะครับนาทีนี้คือ8แล้ว8ตัวแล้วคือ มา เนี่ยแหละบอกเลย
Gary.
ได้อยู่นะครับ แรงอยู่ ขนาดไม่ถึงเลทเกมนะเฮ้ยตกใจไอ้เวนอุ้ย เพื่อนลุมมัน นี่มันดงตีนเองไม่รู้เลยเอา มายิงเปล่าๆแม่งนี่แหละเอาหนี โอ้โหแย่งคลิปเราด้วยในทีนี้ มา เพื่อนลุย มา
An enemy
เอาตายซะก่อนครับนาทีนี้ เก็บคลิปทั้งหมดเลยครับที่มีอยู่เพื่อ พลังแห่งเงินตานะครับเราจะได้เกิดแบบสุดๆไปเลยนาทีนี้
An ally has been defeated.
โอเค ตอนนี้แหละเจาะดาร์กแม่งเลยเอามูลาเจาะดาร์กนะนาทีนี้ มา ก็ใช้กระสุนมั่วไปครับนาทีนี้ มานี่แหละเอาตายซะก่อน <laughs> บ้าเอ้ย
Enemy ultimate.
เอา ฆ่าเพื่อนเรา
One bullet, two blasts.
ไปไหนไปไหน ไอตัวนี้อีกตัวนึงอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่ทันว่ะ ก็ เราแปลงร่างได้นะได้เลยนะครับแต่ยังไม่ตอนนี้ผมคิดว่าไอ้ตัวโทนเนี่ยมันแรงกว่าดาร์กด้วยซ้ำนาทีนี้นั่นไง มา โดดไปซะก่อน ไปไหนวะ
Your tower has been destroyed.
เอา บ้าเอ้ยหายซะงั้น หรือว่ามันตายแล้ววะ เฮ้ย มาเพื่อนเอาอยู่นี่ไงตัวเมื่อกี้อุ้ย มาจะตายแล้วนาทีนี้แหละยามขับขันไอ้บ้าเอ้ยมาเอาเพื่อน เอาไป last shot ซะก่อนนาทีนี้เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
Team has destroyed a tower.
เอาไปไหนเด็กต้าเอง เจอมุดดินเข้าหน่อย <laughs> ตายเลย
Your team has destroyed a
<laughs> โอ้ ย ก็มันเหมือนกันนะครับนาทีนี้ในโหมดนี้เอา กับแมงวันนะบอกเลย ไอ้บ้าเอ้ย ก็ใช้ได้นะครับสนุกอยู่ ลองไปเล่นกันดูนะครับมาเนี่ยโดดมาช่วยวิบเราก่อน ลิปโป้มัน จะวิสามันแล้วอุ้ยมาเพื่อนอุ้ย เอาไม่ถูกอีกไอ้บ้าเอ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ย นั่นไง กลับร่างเป็น ฮีโร่ธรรมดานี่ยิงนัดเดียวแตกเลยนะครับ <laughs> ก็แรงเอาเรื่องเลย น่าจะ มีรูนนะผมว่านะ เพราะว่าคิขึ้นเยอะเลย เคลียร์คลิปก่อนเพื่อน นาทีนี้ ดาร์กเอาดาร์กเลยหรือเปล่า <laughs> เรายังไม่ได้แปลงร่างเป็นมังกรเล็กเลยนะครับตานี้ไม่รู้ว่ามันสุ่มหรือยังไงนะผมไม่แน่ใจ ก็แปลงมาเป็นดาร์กสองตัวแล้ว ไม่รู้ว่า stack นี่มันเก็บยังไงเหมือนกันน่าจะเป็นที่ creep ด้วยมาเพื่อน เอาโดดไปซะก่อนไอเวนเอ้ย มา อยู่หลังพุ่มไม้นี่แหละยิงเอา ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ไม่รู้ว่าตัวเล็ก damage มันจะ drop ลงหรืออะไรยังไงด้วยนะครับนาทีนี้ โอ้โห ลมล้วนๆไอเวน ยิงลมทำไมไอ้บ้าเอ้ย เอา
Behind every big change,
แตกกระเจิงกันหมดเลยครับนาทีนี้เอายังไม่กลับอีกเพื่อน
the shadow.
มาเป็นมังกรก็ ตายได้เอ้ย มันแรงจังวะ ถึงว่าเล่นโหมดจัดอันดับนี่โดนแบนทุกตายครับ โทน นั่นไงกูว่าแล้ว
Has destroyed a
<laughs> โอ้โห ลาบคาบเลยบอกเลย เต้นโชว์แม่งเอ้ย ไม่นะเอ็งอุ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรยังมีก่อเกิดไอ้เบส นาทีนี้ เอ้ย เฮ้ยมันจะชนเรา <laughs> เอาตาย
Or it's time to take out the
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย จะชนคนอื่นตัวเองตายเอ้ย มายังไงนาทีนี้ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปมา เอ้ย เอ้ยได้แล้วครับมังกรเล็กเรานาทีนี้ ยิงไปยิงไปกระสุน เอาแค่นั้นเหรอ เฮ้ยอันนี้อะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน skill อะไรนะ เฮ้ยเอาตายซะก่อนนะนาทีนี้ เฮ้ย ไอ้บ้านี่มันจะล้วงเราแล้วครับ เราเหมือนไม่แรงเลยเป็น มังกรเล็กอะไรพวกเนี้ยโอ้โห กูจะพุ่งไปหาป้อมทำไมแล้วกระโดดมาทำไมเนี่ยกระโดดกับดาร์กได้ด้วยเหรอนาทีนี้ผมไม่รู้นะเอาตายเอาเราไม่ได้คิว <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ มา เอาเพื่อนบอกให้ถอยนะแต่ มากลับร่างมนุษย์ละกลับร่างฮีโร่ละ ก็ มา อุ้ย ไม่มีกระสุนสีฟ้าว่ะเมื่อกี้งั้น
So familiar.
เด็กต้าไปหวันเลยนั่นน่ะ มาตามไป เอา บอกช้าไปเพื่อน <laughs> ขอโทษละกันในบ้าเอ้ย มาสามสีเหมือนเดิมเรา มาจะเอาเหรือเพื่อน อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูสไลด์ไปแล้วเพื่อนขอโทษ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย พลาดครับพลาดเมื่อกี้ เอายังไง
An enemy has been defeated.
ตายนั่นน่ะตายหมดนะไอ้บ้าเอ้ย
An ally has been defeated.
สวยงาม จบแล้วมั้งเนี่ย
An enemy has been.
โอ้โหไอเวนตีป้อมเลยน่าจะจบแล้วนาทีนี้ <laughs> ก็ สนุกอยู่นะครับโหมดนี้ลองไปเล่นกันดู
Three wishes, one shot.
โอ้โหไอ้บ้า เอ้
Not bad if I say so myself.
ย ไงล่ะกระสุนสามสีในตำนาน ก็ตัวมันแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ แปลงเป็น ดาร์กตอนใกล้ตายด้วยก็ สนุกอยู่นะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดู กดไลค์สักหน่อย17 ตัว ก็โอ้โหดูทีมตรงข้าม น่าสงสาร <laughs> บ้าเอ้ย ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับโหมดTransforming battle โอเคครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์กดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ